ออก มาแล้
เอาละครับพี่น้องดูสิว่าเที่ยวนี้จะเป็นการล้างแขนหรือว่าย้ำแขนก็ไม่แน่ไม่นอนครับถ้าออกมาลักษณะแบบนี้ก็ต้องบอกเลยว่าน่าจะรู้ตับรู้ไตรู้ไส้รู้พุงในเมื่อล่องน้ำสีแดงครับเสื้อสีเหลืองในนามว่าพรหลวงตาจูมพรหลวงตาจูมเอาแล้วไม่แน่ไม่นอนซะแล้วเพราะว่าเที่ยวแรกนั้นโดนเพชรด่านคำน็อกเอามาแล้วแต่ว่าเที่ยวนี้ไปเที่ยวสลับกับใส่น้ำดูสิว่าเพชรด่านคำเพชรนะครับจะฝังแค้นให้หลวงตาจูมได้หรือไม่ได้เพราะว่าบอกเลยว่าระยะทางอีกยาวไกลระยะอีกยาวไกลแต่ว่าออกมาแบบนี้บอกเลยว่าเพชรด่านคำแซงและจ้า
ว
ด่านคำแสงแล้วครับดูจากการออกตัวก็รู้ท่าทางกันดีครับมาดูกันซิว่าทีมงานของพรหลวงตาจุมพรหลวงตาจุมหลังจากที่ชนะ1แพ้3ชนะ1แพ้3เที่ยวนี้ก็หวังว่าจะเก็บชัยชนะได้มาเจอกับทีมงานของเพชรด่านคำเพชรด่านคำก็ถือว่าชนะ3แพ้1ถือว่ากำกันครับขนาดหวยก็ยังกำกันแต่เที่ยวชนะเที่ยวแพ้ก็มากำกันมาดูซิว่าทีมงานของพรหลวงตาจุมนั้นจะกลับชัยได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ก็ต้องบอกเลยว่าก็ต้องยอมรับความเป็นจริงเป็นไปตามสภาพเพราะว่าเพชรด่านคำวันนี้นั้นเหนียวแน่นหนึบเตรียมตัวมาดีสละเกินครับก็ต้องบอกเลยว่าสิงห์ร้ายจากท่าด่านนะครับสิงห์ร้ายจากท่าด่านวันนี้สนามนี้ปีนี้เอาจริงเลยเว้ยในเมื่อตอนนี้เรือเจ้าภาพเจ้าท่าเนี่ยนะว่าพรหลวงตาจูมก็ไม่อาจหารที่จะต่อกรทีมงานเพชรด่านคำแล้วทีมงานเพชรด่านคำก็พายแบบสบายสบายแบบเบิร์ดเบิร์ดไม่มีอะไรก็ไผ่ปล่อยเรือค่อยๆไหลผ่านครึ่งสนามไปแล้ว
ครับว่าแล้วทีมงานคอนพรหลวงตาจูมนะครับพรหลวงตาจูมจะแซงได้แซงได้ไม่ได้แต่ว่าเพชรด่านคำเพชรด่านคำว่าสิงห์ไรสิงห์ไรจากเมืองท่าด่านจากเมืองท่าด่านสปปลาวสปปลาวหนีอาชีกหนีอาชีกหนีพรหลวงตาจูมพรหลวงตาจูมจะแซงทันหรือไม่ทัน
ทันไม่ทันจะพายแบบนี้ก็น่าจะรู้ตับรู้ไตรู้ไส้รู้พุงเหมือนพี่เจนบอกครับในเมื่อพรหลวงตาจูมก็ไม่อาจหารไม่สามารถต่อกรให้กับเพชรด่านคำเมื่อเพชรด่านคำวันนี้มาดีกว่าหนึบกว่าเหนียวกว่าวางเครื่องมาดีกว่าก็ดึงสโตกโยกไปพายครับในเมื่อพายยิ่งพายยิ่งเหนียวนึบเหนียวนึบเหนียวนึบ ในนามของพรหลวงตาจูมก็ต้องยอมซีโรล่าให้กับเพชรด่านคำเพชรด่านคำก็ค่อยๆประคับประคองเกาะกลุ่มคุมเชิงก็พายสบายอกสบายใจครับดึงหนับดึงเหนียวดึงแน่นดึงหนับดึงเหนียวดึงแน่นแล้วก็พรหลวงตาจูมครับก็ต้องยอมปลดเกียร์ว่างยางแฟบแหนบตายให้กับเพชรด่านคำหิ้วเข้าเส้นชัย